คลิปอ่ะพี่กันไม่ได้อัด
โอเคครับ สวัสดีครับป๊อปป๊อปป๊อปในเกม Minecraft นะฮะแล้ววันนี้เรามาต่อกันเลยฮะผมแนะนำตัวสิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ้าว หลุด
อ้าวโอมหลุดแล้วฮะ
อันนี้ก็ลง
โอมหลุด
แล้วนี้ก็อันนี้ก็กันก็กลับบ้านแล้วบ้านคือข้างหลัง
อีกแล้วโอมเข้ามา
บ้านคือข้างหลังห้อง กันไม่กลับบ้าน
แป๊บรอแป๊บนึงนะ
ไม่
โอมเลยอีกแล้วนะฮะ
ไม่บ้านของกันกับเอลล่าอยู่ด้านหลัง
นี่คือ part ที่สามที่โอมเลยอีกแล้วนะฮะ
อ้าวอยู่ด้านหลังเหรอที่มันโรงแรมผี
เดี๋ยว เราจะให้ของขวัญของโอมนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เหรอ ไปด้านหลังกันแล้ว
เดี๋ยว
ขอพูดแค่เจ้าหมอ
อ้าว
เดี๋ยวขอผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ
ผี ห้องแล้วทำท่าเป็นผี
โอเคฮะมา โอเคครับมาต่อเลยฮะเราก็เข้ามาได้แล้วฮะโอเคโอมออกมาเลยฮะ
มันไม่นึกว่าตาย
โอมสะพายโอมหลับตาหลับตา
มันจะนึกว่าเป็นซอมบี้ ซอมบี้มันก็
เออเปิดกล่องที่หนึ่งหลับตา
ซอมบี้มันก็คิดว่าเป็นคนแล้วซอมบี้มันก็เป็น
เออคุณตายป่ะ
กันเป็นคนอยู่กัน
เออลืมตาแล้ว
กันยังไม่ตายกันยังไม่ตาย แล้วก็เอาน้ำแดงมาได้แล้วก็ทำเหมือนกิน อันนี้สมมติเป็นมะเขือเทศ ติง
ดีใจไหมโอม
แล้วก็ก็ฉีดยาให้ผีซอมบี้จริง
เอารันแอนด์แฟชมาทำไม
ฮะ
เอารันแอนด์แฟชมาทำไม
จะไม่ก็กันกิน
เนื้อเน่า
จริง
แล้วก็ดาบที่พัง
เจ้าไหมเนี่ยเขาจะเอา
เอา
โอเคโอมดีใจไหม
โอเค
เออ ก็นะ
จ้า
ฮะ
เหมือนตก
ก็ดีใจนะ
โอเค
ใครอะ
พวกเราเป็นสะใภ้แล้ว
เขียนหนังสือ
เออไม่ใช่สิเพื่อน
ยังไม่เห็นการเรียน
ชอบไหมชอบไหม
ไม่ฉีดยาทุกคน
<gasps> เอาไปเผาดิเร็วๆ
ตอนไอ้ไอ้
แล้วก็เอามาทำของใหม่
เออเดี๋ยวไปนะแม่นึง
เราทำทำเอง
เอ้ โอ้ตัวเองที่น้อยเนี่ย
เอ้ยเอาเอาเอาโคเอาโค เอามาเอาไปใส่ถ่านเลยเอาไปใส่ถ่านเลย
ห้ามไม่ให้เฟรดดี้เข้าบ้าน
เอาไปใส่ถ่านเร็ว เดี๋ยวเราจะมาเผาเหล็กกันนะฮะ
บ้านทำไมบ้านทำไม
ก็ไม่ต้องบอกหรอก
ไนแมร์แฟตแบร์
ทำไม
เหล็กทำง่าย
พี่กันมาเดินทะลุได้ข้างหนูมาจะได้ไม่ต้องกลัว
เอาเร็ว
ฝา
หลังจากรอนะเราก็ไปทำอะไรนิดหนึ่ง
ฝาแล้วตายแล้วหัวที่ตายแล้ว
วันนี้เขาก็ได้ทำฟาร์มเลยนะโอม
แล้วสมมติเอามีดไม่เชื่อว่าตายเพราะยังเขายัง
ๆอ่า
อ๋อเจ็บนะจะฟ้องแม่นะ
โอมไปดูข้างนอกสิ หลังจากรอนี้นะเดี๋ยวผมมาทำอะไรนิดหนึ่งนะใช่ไหมโอม
อืม ใช่
พี่กัน
ฮะ
ใช่
โอเค
อยากมีเบอร์หนูไหมล่ะแชร์
เออขออภัยด้วยนะที่มีคนมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะ
แชร์เอาไปของ ศูนย์เก้าเจ็ด
ก็วันนี้ผมไม่ได้ทำวิดีโอเพราะว่าผมลืมนะ
ห้าเก้าเก้าใครถาม อยากตอบ
โอเคครับโอมเคยทำอะไรอยู่นะโอมออกมาดิ
แผลพี่กัน
แป๊บนึง
ไม่ใช่แผล ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวผมไปดู
ไม่ ต้นมา เกิดมานี่เกิดมาพี่กันโดนหมาข่วน
โอมมาเหล็กเหรอ โอมาเหล็กมาโอมาเหล็กมาก็จะครับ
ทำไม
เร็วไฟได้
อ่ะ
เอามาก่อน
ไฟนี่เฮ้ยเราจะเปิดแล้ว
เอาคำเสื้อผ้าให้เต็มก่อน
ไม่ดูกล้องเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้
แล้วก็คราฟดาบกับ pickaxe ใหม่ให้ด้วย
พี่
โอมใช้ไปก่อนเลย
เกิดพี่กันไม่ได้ดูกล้องแต่พี่กันตบกล้อง
โอมอยากเขาทำเองโอมไม่ต้องรอโอมเอามาใส่ทีโอมไปเอาไปใส่หีบนะ
ตบ ตบกล้อง ตบกล้องใช่ไหมจะพี่กล้องได้ไหมพี่กล้องกับพี่รีโมทอ่ะ ตื้อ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 ประตูก่อนเลยตื้อตื้อตื้อ
โอเคแล้วก็รอนะ
ต่อไปผีจอห์นซีน่า
งั้นผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะรอให้เหล็กเสร็จนะ
ผีจอห์นซีน่า จอที่หน้าหัวเมงเหรอ ภาพแล้ว
โอเคฮะเราก็มานี่กันเลยฮะ
พี่กัน พี่กันปิดคิ้วตัวเอง
ก็ใกล้จะเสร็จละ
กูจะเอาผ้ามาคลุมหัวเต๋อขอผ้าหน่อยโคตรผ้าตก
ข้าวเตี๋ยว
จะปิดไว้ เต๋อมาดูพี่กันตอนเป็นเนน
เรามีอาหารแล้วนะป๊อป เราไม่กลัวแล้ว
แล้ว
โอเคนะเราเราเดี๋ยวมาคราฟชุดอะไรกันเลย
เสื้อกับรองเสื้อกับรองเท้า
เดี๋ยวมาดู
ครับสองเซตนะ
พี่กันตอนเป็นเด็กพี่กันเป็นเด็ก
ได้ เขาจะคราฟบูธให้เขาก่อน
พี่กันเป็นเด็ก
กันตาตีมากเลย
โอ้ยโอ้โอ้
นี่พี่กันตอนเป็นเด็ก
อ้าว
พี่จะเป็นจะปิดแล้วเอานมออกแล้วก็ร้องไห้
จะมาหอมพี่ทำไมเนี่ย
ก็ผมหอมอ่ะ
พี่กันร้องไห้ดิ
จะกระดิกวิ่งขี้
ร้องไห้นานๆจนกว่าถ้าหนูป้อนนมแสดงว่าพี่กัน
ต้องเอาอะไรบ้างนะ
ร้องไห้
อะไรบ้างนะ
นะอีก
รองเท้ากับเสื้อใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวรอไปเลยนะเดี๋ยวเอาคราฟก่อน
หนึ่งนาที
เนื้อที่แสนอร่อยข้าจะเข้าไปข้างในอีกนี้
โอเค โอมโอมมาโอมออกมา
เอาโอ้โห
โอมมันได้แต่รองเท้าได้ไหมเดี๋ยวรอก่อนได้ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยไปหาเหล็กต่อ
ไปหาเหล็กกันไหมป๊อป
โอ๊ยปวด
เดี๋ยวเดี๋ยว part เดี๋ยว part หน้า
ถ้ามีเสื้อจะดูดีกว่านี้นะป๊อป
ไม่เป็นไรเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราไปหาเหล็กต่อ
พานี้เลย
เออแล้ว part หน้าเดี๋ยวเรามา craft กันนะ
นมเด็กน้อย
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาเหล็กไปนะ
อยาก
โอเคไหม
เฮ้ยพี่กันจับตูด
เดี๋ยวเราจะไปหาเหล็กกันนะ เคโอมไปหาเหล็กกัน
อะไรเมื่อกี้เอลล่าเป็นคนเล่นจับ
โอมไม่ได้ขุดเรียบร้อยยัง
มีแล้ว
ไม่ได้
โอเคเราพร้อมแล้วที่จะโอมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอลล่าเมื่อกี้เอลล่าเป็นคนเล่นจับ
เดี๋ยวรอเขาก่อน
ไม่ได้จับเอลล่าเป็นคนเล่นจับเมื่อกี้พอเอลล่าจับ
โอเค โอ้ยผมโอมอยากกินแครอทนะเพราะมีแค่อันเดียวโอเคไหม
กัน
เอาไปปลูกดิ
ว่า
เออเขาจะเอาไปปลูกไง
ก็ก็รีบๆดิ
เดี๋ยวให้ซีดมันโตก่อนโอเคโอมไปเร็วเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเร็วโอม
เย้น้ำหมด ไม่ให้นมเด็ก
เร็วๆ
อืม
เอามา
เดี๋ยวเราจะไปขุด
ไป
ขุดขุดขุดเหล็กกันนะฮะ
จะร้องไห้ ไม่ร้อง ถ้าไม่ร้องแสดงว่าพี่กันจะเป็นเด็กเล็กอยู่สมมติเป็นเด็กเล็กอยู่
โอเค ไปกันเลยนะโอมตามเข้ามา
จริงๆก็เป็นเด็กเล็กหนูก็เป็นเด็กเล็กแต่
โอมตามเข้ามา โอเคเราจะไป
เพื่อเพื่อเพื่อความปลอดภัยผมจะผมจะปักท็อต
ยอนจ้ะ กินนมจ้ะ กินนม
โอมเอาทอนมาด้วยเหรอ
อะไรเนี่ยโคตรเจ็บ
เอามาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอปรับแสงก่อน ไว้ขออภัยนะ
ไอหมู เจลเจลเจล
นี่คือไม้ไผ่ที่มันมีวันพัง
โอเคนะฮะก็มาต่อเลยฮะ
ผมหลงได้
พัง
โอมตามเข้ามา
จะไม่พังได้ไงมันพังดิมาแต่ไม่ทำให้มันพัง
โอม โอมเขาอยู่นี่
กันเจ็บ
มา
นี่ถ้ามันอยู่นี่ไปทำไมนู่นนะ
มีหัวนม
โอเคแล้วก็จะลงถ้ำกันเลยนะ
ถ้าหนู หัวนมอ่ะ
ใช่
โอเคโอมตามเข้ามา
เนี่ยหัวนมตรงเนี้ยหัวนมเนี่ยหัวนมยาวๆเนี่ย
ป้อนนมลูกดีกว่าอุ้ยน้ำลาย
โอเคเราจะไปขุดเหล็กกันนะฮะ
น้ำลาย
เนี่ย
โอมตามเข้ามา
น้ำลายน้ำลายไหล
นี่คือถ้ำแรกของเขาแล้วค่อยเดี๋ยวมันจะมีถ้ำสองถ้ำ
กินนม
เอาวางนะ
อ้วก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 
ตืดตืดตืด
ไม่ให้กินนมนะ
โอมระวังนะถ้ำนี้มัน
แล้ว
ดึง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 
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอตรวจอะไรโอมป้องกันเขาไว้ด้วย เฮ้ยผมลืมเปิด
หยุด
ผมปรับโหมด normal นะ โอเค ผมปรับโหมด
บ้า
มอนอไอ้นอ normal เออ
Normal
normal
ใคร
ไปคนละทางกันใช่ไหม
มีมีมีแท่งไม้ไหม
โอมตามเข้ามา โอมตามเข้ามาไม่มีโอมตามเข้ามา
มีแท่งไม้ไหม
กลับบ้านกันเถอะเก๋อไป
ไปกระเป๋ามา
กลับบ้านกัน
เป๋า
ไปกระเป๋าปะ
โอมขุดถ่านเลย
เร็ว
ขุดถ่านขุดถ่าน
ปักท็อตปักท็อต
ผีเหรอ
ผี
ปักแล้ว มาเดี๋ยวเรามาคุยขุดกัน
กันมัน
ขุดถ่าน
ไม่ใช่นอน
เราเราขุดไม่ได้
ยังไงกันก็ต้องเป็นผีปิดประตูติ้ง
เราขุดไม่ได้
ขุดได้
แล้วกันไว้ในห้องเก็บศพ
โอ้ยขอโทษขอโทษโอม
กลับไปเลยเหรอโอ้ย
ตดก่อน ตดใส่กระสอบ
กระป๋องเหรอ
อ่ะ ขุดเลย ขุดได้แล้ว
เออ
โอเคนะ ผมก็ลืมปรับ
ไม่หอมเหมือนกันนะเนี่ย
การขุดนะฮะ
หอมกระป๋อง
โอเคนะโอม เอาขุด ขุดให้เยอะที่สุดที่จะทำได้
แอบลีจุดมอ
เพราะเราต้องใช้เยอะอยู่
กู แอบลี
เพราะปะโอมก็
อย่าบังดิ
มีต่อ
เดี๋ยวเขาขุดเอง
อาเจ
โอเคนะ เราก็ไปกันต่อเลยเติร์ดเติร์ดโอ้โห เจออีกแล้ว โอมขุดไปแล้วกัน เติร์ดเติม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 
อากาศมันหมวกไอเจ
เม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 
เติมเติมเติม
ไอ้กาดิเด็ดเด็ด
เติม
อากาศได้ดีได้เด้
เมเม
อากาศ
ถ้ำนี้มันเป็นถ้ำ
ป๊าพี่ป๊าอยู่นี่
ถ่านชัดๆ โอเค แล้วก็ขุดกันต่อนะฮะ ถ้ำนี้เราถ้ำนี้เราเคลียร์แล้วนะ เคลียร์แล้ว
อ่า โอ้เฮ้
ถ้ำนี้ไม่แต่ถ่านนะ
โอ้โห
ไม่
ไม่อะไรไม่เก่ง
โอเค ก็ขุดได้แล้ว ใช่ไหมโอม โอมขุดได้เยอะยัง
ได้เยอะยี่สิบสามก้อน
ดีมาก เดี๋ยวเราจะไปเก็บไว้
มีไม้ไหม
ไม่มี
อ้าว
เดี๋ยวรอไปหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปขุดเหล็กกันต่อ โอเค ถ้ำนี้เราเคลียร์แล้ว โอม ไป ไปต่อ โอม ออกจากถ้ำนี้ยัง
ไม่มีใครหาเราเจอหรอก
ถ้ำนี้เราเคลียร์แล้วเราก็ทำนี้ต่อ
ไม่มีใครเจอเราหรอก
โอ้ย ทำยี่มาฮะ
ไอ้ป๊ามาหาเราหน่อยดิ
กับสไปเดอร์ ฝนมีว่าง กำลังขุดเหล็กอยู่มันเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เล่นมาหาเราหน่อยเราไม่รู้ ว่าที่นี่คือที่ไหน
โอเคละ เรามา นี่กันเลย ผมต่อมา มาขุดกัน นี่ถ้ำมันจะเป็นถ้ำใหญ่นะ
แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย
ก็บอกเลยอย่าแอบ มันจะงง โอเคนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนทำที่แล้วที่ผมเหมอเดี๋ยว เราจะมาขุดที่นี่กันนะ เราจะมาขุดที่นี่กัน ถ้าเกิดทอดหมดเมื่อไหร่ก็ออกอ่ะ ก็ออกจากถ้ำอ่ะ
เจอเหล็กแล้ว
ขุดมาด้วย
สามก้อนอ่ะ เจอแล้ว
โอมอย่าขุด โอมอย่าตกมาเขานะ
ทำไม เจอแล้ว
เดี๋ยวมันตก
อ๋อเหมือนคลิปเหมือนเหมือนอันนั้นน่ะ
ใช่
อ้าวตก ป๊อปปักท้อนนะเดี๋ยวเราหาแหละ เราขุดเอง
อืมแล้วก็ไปไว้ที่บ้าน เราได้เจ็ดก้อนแล้วนะ วันนี้พานี้น่าจะทำชุดเกราะได้ครบแล้ว เอามีกี่ก้อนเหล็กอะ
สาม
โอเคเขาว่าเอาเป็นแค่นี้แหละ เดี๋ยวโอมกลับบ้านโอมกลับบ้าน งั้นขอขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ
ฆ่าเราฆ่าเรา เฮ้ยบีด้วย
โอเคนะเราก็ใกล้ถึงบ้านละ
ถึงเราถึงบ้านก่อน
เออโอมเก็บเก็บเหล็กเลย โอมเก็บวูดวูดอันเนี้ยขนแกะไปด้วย ขนแกะ
ไม่ใช่ดิเรามีหนึ่ง
เออเก็บขนแกะในหีบนั่นเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กไปเผานะ เหล็กเผา
<gasps> ดูดิ
นี่กดนี้
อ้าว จากนั้นกดตรงนี้แล้วมันเพิ่มเป็นจำนวนเลยเพราะเจอเหล็กกี่ก้อน
นี่ เจ็ด ทำไม
ไม่น่าเชื่อ เหล็ก
อม
เออชุดเกราะแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดก้อนพวกเราต้องใช้สิบหกก้อนอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
พวกเรามีสิบก้อนแล้ว สิบแล้ว
โอมเก็บ โอมเก็บไว้โอมเก็บไว้ในหีบ
พวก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 เรามีเยอะอยู่นะ
โอเค
สามารถทำชุดเกราะได้ภายใน
โอเคครับ
part นี้เลย
ใช่ โอเค โอมโอมทำมาโอมก่อนเลยไอ้จุดเกาะเหล็กอะ เดี๋ยวเขาค่อยทำกับเขา
เราน่าจะดูมีมีสกุล
ฮะ
น่าจะดู
เลยทำด่วน โอเคนะก็ใกล้จะถึงบ้านผมแล้วเดี๋ยว
ผล
ผมผม
เฮ้ยต้องเปิด
แป๊บนึงนะแหลกเกินแล้วนะ โอเค ครับยัง
เอาได้แล้ว
เอาเหล็กแม่เขามา
ไม่เป็นไรเอามาให้เราเอามาให้เรามาให้เราเอาไว้ในเชสเอาไว้ที่เชส
เออ
เชส
โอเคนะก็ รออีกแป๊บนึงฮะ เอาไว้เช็ดยังไงเหล็กอะ
ผมหล่อไหม
ฮะ
ผมหล่อไหม
เออรอรอเอาเอาเอาเหล็กมานี่
ไม่เป็นไรมาให้เรา เราจะค้าชุดเกราะให้ป๊อปได้ไง
ครับได้ยังไงชุดเกราะ ครับได้ยังชุดเกราะ
เจ็ดเอ่อ
มามา ก็ได้
ทำดาบใหม่ให้เราด้วย
ได้ได้เดี๋ยวค่อย part หน้าโอเคไหม เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาทำ
ทำไมเราเก็บไม่ได้ เอาไว้ในเชสเอาเก็บได้แล้ว ป๊อป
ฮะ
ตึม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 
อะไร เอามาเอามาให้เขาเลย โอเคนะฮะ
วันนี้อีก Block of World จึ๊บจึ๊บ
อมรีบออกเร็ว อมเอามาให้เขายัง
เอาไว้ในเชส
โอเค โอเคอมอมเก็บของ เก็บของเรียบร้อยยัง โอเค ออกเลย โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ต้องขอตัวไปก่อนก่อนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค อมออกยัง
ออกมาแล้ว
โอเค บ๊ายบายฮะ